เขียนผู้อันสูงอายุออกเดี๋ยวสองร้อยเด้อเป็นว่าซื้อไปให้ฮอตสี่ร้อยไปเด้อ เอาใส่สองกระติบนะลูกนะ อืมเอาใส่สองกระติบ เอา พ่อ พ่อ พ่อเอาโอ้ยเปิดเทสตอนกันใส่ถุงใหญ่อย่างดีกว่าไงเปิดถุงขอถุงดำมันกันไม่ยังบอกไว้แต่มันใส่ขยะกูเทสตอนกันดีนะนี่นะ อาเนาะสวัสดีจ้า มีการย่างปลากินแรงกับลูกกับหลานฝนตกแห้งแห้งพี่น้อง ตกพักตก โอ้ยทำไมเท่าที่เท่ามันหายไปไหนหมดนะเนี่ย เอาทำไมไม่ปิดฝากระติก กินหมดยัง อะไรคะ เมื่อขีบจานมันกับสิไหมก้อนสุกแล้วพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายไม้ก็ส่งไปอีกไงที่ที่ยาเอาให้ เอาให้อันนี้อ่ะ พรุ่งนี้ยายไม้ส่งมาอีก อืม นู่นฝนตกฝนตกค่ะฝนตก โอ้เราว่าปาก อะไรนะพ่อ อะไรก็ไม่รู้เนาะหยดไปหมดเลยอ่ะ กินแล้งน้ำนางขาญาย่างใส่กรอบ อุ้ยงามแท้เหลืองอุ้ยไปอ่ะนู่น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  ดูหน้าบ้านดูหน้าบ้านจ้ะฝนตกฝนตกวันนี้ฝนตกแรง แหนมที่ก้าชอบกินไหนนะ แหนมแหนมในกระปุกอ่ะ เดี๋ยวไม่ส่งมาสองกระปุก แล้วมีก๋วยจั๊บด้วย ไอ้บีมก็มา ฝนเหี่ยบ่ล่ะเอ้ยฝนมาตกแรงสิคะน้องพรีมจ๋าดูทำหน้าเขาสิ <laughs> ดูปูดูตาดิฟ้าคอยก็ได้ก็ตายเนาะ ตายแล้วก็ตายอีก
ยกกระติกข้าวมารอเลยเหรอ
นี่ไง เออก็กินไปเถอะย่าก็ไม่ได้ว่าแกงอ่ะสองผักไม่กินได้เลย สาวแว่นทิพย์ อ๋อเหรอแม่ทอดลูกชิ้น สาวแว่นทิพย์ อ๋อเหรอแม่ทอดลูกชิ้น เฮ็ดไปเรื่อยๆเด้อคิดเลี้ยวเด้อจ้าเด้อเฮ็ดไปเรื่อยๆสร้างไปเรื่อยๆจนกว่าเฮาสิสำเร็จบ่ต้องท้อต้องถอย
ยังเรียก
ว่ายังไงคะ ก็ติด ติดนะคะ
แล้ว
เออย่าก็ว่านั่นแหละ แล้วก็เอาข้าวเหนียวมากินที่แก้มทำใส่ได้ไหม โอ้ย น้ำมันกระเด็นใส่หนูไหมลูก เออเข้าไปลูกไป เออนั่นแหละไปจำอะไรล่ะพ่อไอ้ต้มไก่บ้างหน่อยนี่พ่อพ่อนี่ไฟเหลือเยอะ ไฟเหลือเยอะพ่อ ฝนตกหนักมากในการฝนตกหนักมากเลยดูสิคะ ดังดูหน้าบ้าน ดูดิฝนฟ้า ฝนฟ้าขนฟ้าคอยกระไดก็ตายเนาะ ตายแล้วก็ตายอีก ยังไม่ส่งคืนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ถึงแล้วของอ่ะ เกี่ยกายก็ยังทนอยู่พี่น้องเบิ่งแนวกวนให้ก็เผาให้โลดเห็นบ่พุ่น พุ่นจักไอ้จัง ฝนตกแรงจ้าฝนตกแรงวันนี้ฝนตกแรงมากเลยอากาศนี่ก็ดีเลยจ้า อืม นู่นฝนตกฝนตกค่ะฝนตก ฝนกำลังสิตกจ้า มืดฟ้ามัวดินมาเชียว สาวแว่นทิพย์ อ๋อเหรอแม่ทอดลูกชิ้น
อ้วน
นี่ไงย่างปลานะจ๊ะย่างปลาเผาปลาจ้ากำลังเผาปลากินข้าว เห็นไหมปลาเผา นู่นคนมานั่งรอกิน งานแบบจากบ้าน สวัสดีค่ะ จุดแค่ไหนเก้าจุดแล้วล่ะ เก้า มีไส้กรอกที่กินไหม กินแล้งน้ำนางขาญาย่างใส่กรอบ อุ้ยงามแท้เหลืองอุ้ยไปได้เสียงมันอ่อนแบบนั้น มาบ้านมันจะ โกงให้เลย พอกินไหมล่ะสี่ข้อน่ะ เอ้ยพี่น้องฟองไปไปซื้อกันเนาะ เดี๋ยวเห็นบอกจ้าปลากับใส่กรอกให้การย่างวันนี้ กินแรงจ้ากินหลานนางถ้ากิน หลานซ้ายยังแต่ ติดนะคะ
แล้ว
เออย่าก็ว่านั่นแหละ แล้วเอาข้าวเหนียวมากินพี่แก้มทำใส่ได้ไหม ไอเนี่ยอ้วนเนี่ย อ้วนอ้วนช่วยกินอย่างเดียวเหรอ อ้วนไม่ช่วยทำอ้วนช่วยกินอย่างเดียวใครเข้ามาดูสวัสดีจ้า เขาหยดแล้วพอมันนั่งแล้วมันไม่มีแล้วแค่นั้นเห็นไหมอ่ะ ยังไงส่งคืนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ถึงแล้วของอ่ะ ดูนะน้องก้าวดูดูถ้ามีคนเข้ามาดูรอทักทายนะลูกน้องก้าว ดูดูถ้ามีคนเข้ามาดูในไลฟ์ค่ะสวัสดีครับน้องก้าวเขาเอาลูกเข้ามา ที่บ้านเพื่อนๆฝนตกไหมเนาะ แต่ที่นี่ฝนตก อากาศเย็นสบาย ถ้ายายไม่สวยนะหลานสาวไม่มีทางสวยหรอกจ้ะ สวยได้ยาย ช่วยย่าทำ ช่วยกินด้วยช่วยทำด้วยแต่อ้วนช่วยทำอะไร